มันก็ไปผู้เดียวมัน
อืม อันนี้ อันนี้เป็นเป็นการจับหาเป็นหาระดับน้ำเนาะ
ครับหาตาน้ำ
โดยใช้โดยใช้เหล็กบ่ครับนี่แท่งเหล็กบ่
ครับเดาซิ่ง
เดาซิ่งบ่ซื้อมัน
เราซึ่ง
เดาเอา
เออ
<laughs> ถ้าถ้ามันเข้าหากันแสดงว่ามีน้ำ
มีน้ำครับ
โอ้ถ้ามันไม่เข้าแสดงว่าไม่มี
ครับ
นี่นี่ไล่เขาไล่เข้ามาแล้วคุณหมอนี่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 
อ๋อแสดงว่าจุด อ่าเริ่ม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 ขยับเข้ามาแล้วครับนี่
เพราะว่าลวดนี่มันจะเป็น
เออเออเออ
อ๋อ
ทองแดง
ครับ
โอ
มีเนื้อเหล็กมีทองแดงมีทองเหลือง
อันนี้เรามาเจาะน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกรนะครับอันนี้เป็นวิธีการหาจะเจาะน้ำเรียนใน้มหามาหาน้ำนะครับ
อ่าฮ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 ่า โอ ครับครับครับผมก็ผมขอบคุณจ้า
นะครับที่ทุ่งนาท่านผู้ใหญ่ประยงหมู่สาม
ผู้ใหญ่
นี่ถ้าเหล็กเข้าหากันแบบนี้แสดงว่ามีน้ำเนาะ
มีตาน้ำ
มีตาน้ำถ้าถ้าไม่อันไหนเนี่ยอ๋อนี่นี่เริ่มเริ่มขยับเข้ามาจริงนะครับนี่
มีตามนี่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  สาม สามจุดอะไรเพิ่นหานะฮะก็ได้จุดนี้ได้เลยครับ
นี่ อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้เอามือผลักเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่บ่
มาหรอวะ
ลองลองลอง
บ่บ่บ่
ฮะ
เอาจุดที่มันบ่มี
เออ
เออบ่ได้เอามือบิดเข้ามา
มึงดูฮะ บอบอ
<laughs> กำไว้เฉยๆนะครับกำรวมๆเนาะกำไว้รวมๆ
กำแน่นๆเลยแล้วครับ
อ่าอ่าเนี่ยนะครับนี่นี่นี่นะครับนี่
มันก็ห้ามจะได้ดอนนี้มันก็มันไปเฮาเนี่ยมันไป
อันนี้รถรถเจาะน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ ก็ ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการหาแบบเรียกว่าเดาซิ่ง <laughs> คือมือเดาซิ่ง <laughs> ปกติต้องเขาจ้างเขานี่แพงเนาะจ้างกันเครื่องไงวัดนะ
จ้างจ้างเขามารีซีทซื้อฮะ
เออรีซิตเนี่ยแพง
ดำเนินงานโดยอบตเรา
อย่างต่ำเขา
อ่า
คุณหมอของเฮา
ก็เจ็ดแปดพันห้าพันหกพันครับ
เลยใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาได้ง่ายเนี่ย
งบงบของอบต
นะครับ หาเนี่ยเป็นแท่งเหล็ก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 เป็นเหล็กเส้นธรรมดานี่เหรอครับ
เหล็กทองเหลืองนะครับ
เหรอครับอ๋อ
ทองเหลืองทองเหลือง
เป็นเหล็กทองเหลือง
มันจะมีทองเหลืองทองแดงเนื้อเหล็ก
เหล็กทองเหลือง
อ่า
ผสมกันครับ
มันก็มันก็บ่ไปแล้วนี่ล่ะ
บ่ไปบ่มีนี่เนาะ
ไม่มี อ่า ไปยืนจุดนั้นจุดที่มีมานี่ครับกลับไปไม่ครับวันนี้
นั่น ที่มี
เนี่ยกลับกลับมาจุดที่มีมีน้ำ
โอ้ยผม ก็จะเจอได้ไง
นะครับ จุดนี้มีน้ำเนี่ยถ้ามีน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่ม
อ่า ฮ่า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 
ภายในเวลาประมาณสัก
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นะครับ นี่ครับ ไม่เกินน่าจะไม่ถึงนาทีเนาะนะครับ เริ่มเริ่มแล้วเริ่มขยับเข้าหากัน
อ่า
นี่นะครับนี่เนี่ยเหมือนกับว่ามีแรงดึงดูดกันอยู่
ครับมีเรง
โอ้โหนะครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้แสดงว่าเจาะจุดนี้นะครับนี่เจาะจุดนี้เลย มีน้ำแน่นอน
อ่า
นะครับห้าลูก